รถ Treasure Hunt นะครับ หรือแปลว่าการล่าสมบัติของ Hot Wheels เนี่ย ในปี 2021 ออกมาทั้งหมด 15 คันนะครับ บางคันเนี่ยหาง่ายมากแบบวางขายแล้วไม่มีใครเอาเลยฮะ แต่บางคันเนี่ยหายากมากๆเลยครับ วันนี้เราจะมาสรุปกันว่ารถ Treasure Hunt ปีนี้คันไหนหาง่ายและหายากกันบ้างครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ รถ Treasure Hunt นะครับ เป็นรถที่มีการผลิตน้อยเป็นพิเศษ จะออกมาลังละ 1 คันเท่านั้นนะครับ แต่บางลังก็ไม่มี ผมเคยเปิดและไม่เจอ แล้วก็ออกมาเพียง 1 ลังเท่านั้นนะครับ ในขณะที่รถอื่นๆเนี่ย ใน 1 ลังอาจจะมี 2 คัน 3 คันบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะออกมามากกว่า 1 ลัง แต่ว่าในรถ Treasure Hunt เนี่ยออกมาแค่คันเดียว เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางคันที่มันหายากมากนะครับ แล้วก็บางคันที่มันไม่ได้หายากเท่าไหร่นะครับ วางขายไปนานๆก็ไม่มีใครเอา หรือขายราคาถูกก็ไม่มีใครซื้อนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปสรุปว่ารถ Treasure Hunt แต่ละคันเนี่ยมันหาง่ายหายากขนาดไหนนะครับ โดยแบ่งเป็นรถที่หาง่ายมากนะครับ หรือเรียกว่าเป็น common นะครับ แล้วก็รถที่หาไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ uncommon รถที่เริ่มหายากนะครับ หรือ rare หายากมากนะครับ super rare แล้วก็สุดท้ายเป็นหายากมากๆนะครับ เป็น ultra rare นะครับ คราวนี้มาดูกันเลยครับว่ารถคันไหนหาง่ายหายากนะครับ จาก 15 คันนี้ เริ่มต้นจากรถที่หาง่ายก่อนนะครับ วางแผงแล้ว ไม่ค่อยมีใครซื้อเท่าไหร่นะครับ คันแรกเปิดปีมาเลยนะครับ Baja Bone Shaker นะครับ จากลัง A 2021 มากับชุด Holiday Racer นะครับ รถสำหรับวันหยุด ซึ่งทำเป็นชุดรถฮาโลวีนนะครับ มีรูปฟักทองอยู่ด้านข้างด้วย ลูกไฟนะครับ จะอยู่ตรงหน้ารถตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังแพ็คจะมีลูกไฟสีเงินอยู่นะครับ อันนี้ก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ คันที่2นะครับ ชื่อว่า Street Winner นะครับ มากับลัง B 2021 นะครับ มากับชุด Fast Foodie ชุดรถ Fast Food นะครับ ถ้าใครตามช่องนี้นานๆเนี่ยนะครับ จะรู้ว่าคันนี้เป็นเหมือนโจ๊กยิ่งกว่าโจ๊กอีกนะครับ เพราะว่าเจอเยอะมากฮะ เป็น Treasure Hunt ที่เจอเยอะมาก เจอเป็น 10 คันเลยนะครับ อยากจะเอามาวางเรียงให้ดู ลูกไฟอยู่ด้านข้างรถนะครับ แล้วก็มีลูกไฟสีเงินอยู่ด้านหลังแพ็คเช่นเดียวกัน คันที่3นะครับ Motosaurus นะครับ มากับลัง D 2021 นะครับ อันนี้ก็เป็นรถไดโนเสาร์นะครับ อยู่ในชุด Dino Riders อันนี้ก็มีลูกไฟอยู่ข้างตัวเต็มเลยนะครับ มีไม่ใช่แค่ดวงเดียว จริงๆแล้วน่าจะขายดีเนาะ แต่ว่าปรากฏว่าไม่ค่อยมีใครสนใจซะงั้นนะครับ นี่นะครับ ลูกไฟเต็มตัวไปหมดเลยครับ คันต่อไปนะครับ Skull Shaker นะครับ รถหัวสั่นได้มากับรัง E 2021 อันนี้ก็เป็นรถ Treasure Hunt ที่ไม่ค่อยมีใครชอบนะผมก็รู้สึกแปลกๆสำหรับการออกแบบรถคันนี้นะครับ แต่เป็น Treasure Hunt ก็ต้องเก็บนะครับ ลูกไฟอยู่ด้านข้างนะครับ สีม่วงๆนะครับ กลมกลืนกับสีรถ คันต่อไปนะครับ Treasure Hunt ที่หาไม่ยากก็คือ Oily Rocket นะครับ มากับลัง L 2021 คันนี้ผมเปิดลัง L 2021 ลองย้อนกลับไปดูที่คลิปได้นะครับ แล้วไม่มีในลัง โอ้ ตอนแรกเรานึกว่าตกใจแล้ว หาไม่ได้ หายากแน่ๆ ปรากฏว่าไปไปมาๆหาไม่ยากนะฮะ เจอบ่อยๆ Oily Rocket มากับชุด Hot Wheels Space นะครับ ชุดรถอวกาศ แล้วก็มีลูกไฟอยู่ด้านข้างรถตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ชุดต่อไปนะครับ เป็นชุดที่หาไม่ง่ายนะฮะ จริงๆแล้วก็พอหาได้อยู่ แต่ว่าถ้ามีคนลงขายก็จะมีคนแย่งกันเยอะนะครับ คันที่ 1 ของ Uncommon นะครับ Custom Dodge Van นะครับ Treasure Hunt ประจำลัง C 2021 คันนี้เป็นรถ Dodge Van นะครับ ลายแจ็ค จริงๆแล้วมันเป็นกิมมิคต่อเนื่องกันมานะครับ Hot Wheels ออกลาย Queen มาก่อนนะครับ แล้วก็ลาย King แล้วก็ลาย Jack 3 ปีติดต่อกัน เราต้องเก็บรถให้ครบ 3 ปีถึงจะได้มี 3 แบบครบนะฮะ คันนี้ก็เลยเป็นคันที่คนต้องการกันนะครับ แล้วก็ลูกไฟจะอยู่ตรงด้ามขวานของแจ็คนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆอาจจะมองไม่เห็น คันต่อไปนะครับ Diora 2 นะครับ มากับลัง G 2021 อันนี้ Diora 2 ก็เป็นรถที่ Hot Wheels ออกแบบมาเองนะครับ หน้าตาบางทีเราเรียกชื่อเล่นว่าเป็นรถโดเรมอนนะครับ เพราะหน้าตาคล้ายๆโดเรมอนแล้วก็เป็นสีฟ้าอีกนะครับ อันนี้ออกมากับชุด Hot Wheels Dream Garage นะครับ ตัวลูกไฟก็อยู่ตรงด้านข้างของรถตรงนี้นะครับ สังเกตกันดูดีๆ คันต่อไปนะครับ Mustang Funny Car นะครับ มากับลัง H 2021 คันนี้มากับชุด Hot Wheels Race Day นะครับ แล้วมันก็มีกิมมิคอย่างหนึ่ง คือมันสามารถเปิดด้านหน้ารถได้ แต่ว่าเนื่องจากเป็นรถ Treasure Hunt เนี่ย เราก็เลยไม่อยากแกะออกจากแพ็คเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอดเปิดโชว์ให้ดูเลย ลูกไฟจะอยู่ตรงด้านหลังคาด้านบนนะครับ แล้วก็ถ้าส่องลงมาก็จะเห็นลูกไฟสีเงินหลังแพ็คด้วยครับ คันที่เป็น Uncommon อีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือ Chrysler Pacifica นะครับ มากับลัง J 2021 คันนี้มากับชุด Hot Wheels Metro นะครับ รถเป็นรถสีขาวนะครับ แล้วก็มีลูกไฟซ่อนอยู่ด้านหน้าของรถ นี่นะครับ ตรงนี้มี 1 ลูกนะครับ แล้วก็บนฝากระโปรงหน้ามีอีก 1 ลูกนะครับ เลยมี 2 ลูกนะครับสำหรับให้สังเกตกันได้ครับ กลุ่มต่อไปนะครับ เริ่มเข้าสู่รถหายากแล้วนะครับ พอวางขายคนก็แย่งกันซื้อเยอะนะครับ คันที่ 1 ของเรานะครับ เป็น Dodge Lil Red Express Truck นะครับ มากับลัง M 2021 ครับ โอ้อันนี้เป็นรถกระบะอย่างสวยเลยนะครับ ของ Dodge นะครับ เป็น Dodge Truck นะครับ มากับชุด Hot Wheels Hot Truck นะครับ รถกระบะแต่งซิ่งสุดเท่ครับ แล้วก็ลูกไฟอยู่ตรงด้านท้ายของกระบะนะครับ ดูตรงนี้เป็นลูกไฟสีทองทองฮะ คันต่อไปนะครับ Justice League Batmobile นะครับ มากับลัง N 2021 จริงๆแล้วเป็นรถแบทแมนมันไม่น่าหายากเนาะ แต่คันนี้ทำไมผมซื้อไม่ได้ก็ไม่รู้ ผมได้จากลังนะครับ ลัง N 2021 มา 1 คัน แล้วก็คันอื่นเนี่ยผมหาซื้อไม่ได้เลย นี่ผมก็เลยว่าจัดว่าเป็นหายากแล้วกันนะครับ นี่ครับ ลูกไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลูกไฟสีเงินข้างหลัง คันต่อไปนะครับ Ford Galaxy นะครับ มากับลัง P 2021 คันนี้มากับชุด Muscle Mania นะครับ ออกแบบมาอย่างสวยเลยนะครับ ด้านข้างมีเลข 21 นะครับ แล้วก็มีลูกไฟอยู่ด้านหน้าของรถนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่หายากมากเลยฮะ ผมไม่ค่อยได้มาเลยครับ กลุ่มต่อไปเป็น Super Rare นะครับ เป็นรถที่หายากมากนะฮะ ผมก็จัดคันนี้มาครับ Mazda MX-5 Miata นะครับ มากับลัง K 2021 มากับชุด Then and Now นะครับ แล้วก็หายากจริงๆครับ พยายามจะหาซื้อเพิ่ม แต่หาไม่มีเลย ไม่ค่อยมีใครเอามาขายนะครับ แล้วก็ไปเดินตามแผงตามร้านอะไรก็ไม่ค่อยเจอนะครับ อันนี้มีลูกไฟอยู่ด้านท้ายของรถนะครับ สีขาวตัดกับสีแดง สวยมากเลย ผมอยากได้เพิ่มแต่ไม่มี อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถปลายปี Lamborghini Countach Police Car นะครับ มากับลัง Q 2021 ก็สงสัยว่าเป็นเพราะมันมากับลัง Q หรือเปล่า มันเลยหายากนะฮะ เพราะว่าลัง Q เป็นลังสุดท้ายของปี แต่ลัง A กับลัง B 2022 เนี่ยเขาก็เอามาวางขายกันแล้วนะครับ แต่คันนี้ไม่ค่อยเห็น ไม่รู้คนซื้อไปหมดหรือว่ายังไง ลูกไฟจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แบบเห็นชัดๆเลยครับผม เมื่อกี้ยังหายากมากนะครับ อันนี้เป็นระดับ Ultra Rare ครับ ปีนี้มีอยู่ 1 คัน เป็นหายากที่สุดเลยนะครับ ก็คือ Treadshedder นะครับ มากับลัง F 2021 นะครับ ในชุด Hot Wheels Daredevil คันนี้เนี่ยไม่เห็นวางขายที่ไหนนะฮะ ในไทยก็ไม่มีขาย ในอเมริกาก็ไม่มีขาย ผมไปได้มาเนี่ย ตอนนั้นผมไปตลาดนัด Frank and Son นะครับ ก็เลยได้คันนี้มาขายในราคา 5 เหรียญนะครับ แต่ที่อื่นเนี่ยยังไงก็ไม่เจอนะครับ ลูกไฟอยู่ด้านท้ายของมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ครับ นี่ผมว่าคันนี้เป็นคันที่หลายๆคนอาจจะขาดอยู่นะครับ หาไม่ได้ Treadshedder ครับ คลิปนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของพวกผมสองคนที่หาเก็บรถในไทยแล้วก็ในอเมริการวมกันนะครับ แล้วก็ประเมินว่ารถคันนี้หาง่ายหรือหายากนะครับ แต่ว่าไม่ได้สะท้อนจำนวนการผลิตที่แท้จริงของ Hot Wheels นะครับ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้ว่า Hot Wheels เขาจะผลิตมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunter นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ ใครอยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ